เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้ค่ะกับวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม 2554 นะคะเรามาเริ่มต้นประเด็นข่าวแรกในวันนี้นะคะกับการออกมาแถลงข่าวของพลเอกชวลิตยงใจยุทธค่ะในระหว่างที่ไปร่วมงานประชุมสัมมนาผู้สมัครสสของพรรคความหวังใหม่นะคะที่โรงแรมรามาการ์เด้นซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะกับการพูดถึงการลาออกจากพรรคเพื่อไทยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉพาะประเด็นนะคะความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากปากของคนใกล้ชิดพลเอกชวลิตทั้งสิ้นนะคะก็เป็นข่าวต่อเนื่องกันมานะคะกับสาเหตุจากจุดยืนในเรื่องของความจงรักภักดีนั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาฟังข้อเท็จจริงนะคะจากปากของพลเอกชวลิตยงใจยุทธแต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปฟังดูค่ะ
ฉะนั้นกลุ่มคนเสื้อแดงจะเติบโตขึ้นทุกวัน ไม่มีเล็กลงจะเติบโตขึ้นทุกวันตราบใดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือตราบใดที่ยังไม่มี การเปลี่ยนรูปการปกครองจากปัจจุบันนี้ซึ่งอย่าไปเรียกว่ารูปอะไรเลย ไปเป็นแบบประชาธิปไตยหรือการปกครองของประชาชนหรือการปกครองที่ส่งผลประโยชน์ให้กับประชาชนหรือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนอะไรก็ได้ เรียกต้องช่วยกันรักษาไว้ ถ้าเราไม่รักษาไว้หรือเราให้แนวทาง ของกลุ่มเสื้อแดงในการเคลื่อนไหวผิดไป จากที่เราต้องการคือไปเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางด้านการเมืองการปกครองให้ถูกต้องให้ชอบธรรมและต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่งสันติ ต้องสันติจริง สอง เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วต้องรักษาสถาบันหลักของชาติ โดยเฉพาะยิ่งสถาบันสูงสุด ที่พวกเราเคารพบูชาเอาไว้ นั่นคือ สิ่งที่ต้องอยู่ในหัวใจและสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นให้เกิดขึ้น ในความคิดในกระบวนการในเป้าหมายในการปฏิบัติของกลุ่มคนโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มคนเสื้อแดงที่จะต้องเติบโตขึ้นทุกวันอย่างที่ผมพูด อันนี้เราคงจะทราบว่า เมื่อกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นได้มีการเคลื่อนไหวมีการจัดตั้งมีการขึ้นไปพูดจาอะไรแน่นอนที่สุดคนที่ขึ้นไปพูดผมเชื่อ ด้วยความบริสุทธิ์ ว่าเขา ไม่ต้องการที่จะล่วงละเมิด ในสิ่งที่พวกเราเคารพสิ่งที่พวกเราต้องรักษาสิ่งที่พวกเราต้องดูแลผมเชื่อในสิ่งนั้นเพราะผมรู้จักคนพวกนั้นทุกคน แต่ด้วยสภาพแวดล้อมด้วยสิ่งที่มันช่วยส่งเสริมให้เกิดความฮึกเหิมในการพูดจาในความสนุกสนานอะไรก็แล้วแต่ มีการผิดพลาด อยู่บ่อยครั้ง ผมได้เตือน ผมได้บอกผมได้พูดผมได้สัมผัสกับทุกคน ผมถึงบอกว่าผมเชื่อในจิตใจของคนพวกนั้นว่าไม่มีเป็นแต่เพียงว่า เผลอไปบ้าง สภาพแวดล้อมส่งเสริมไปบ้างอะไรไปบ้าง ไม่มีการปฏิบัติไม่มีการแก้ไข พยายามบอกพยายามช่วยก็ไม่มีผมเกรงเหลือเกินว่า ถ้าไม่มีใครทำอะไรแล้ว สภาพของเสื้อแดงหรือแนวทางเสื้อแดงที่ควรจะเป็นไปมันจะไม่เป็นอย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องตัดสินใจทำและนั่นคือการลาออกของผมซึ่งมีผลทำให้เสื้อแดงนี้กลับหลังหันได้ทันทีและตระหนักดี ว่าที่ผมทำไปนั้นเป็นการเสียสละ เพื่อช่วยเหลือพวกเขา ยังไม่มีพรรคการเมืองไหน เมื่อกี้นี้วิ่งมาอ่านป้ายซะจนเวียนหัวหมด บางคนก็จะสร้างไอ้นี่10 สายบางคนจะสร้างเมืองบางคนจะสร้างเขื่อนบางคนจะสร้างแรงงาน ให้มีงานทำอีก1 ล้านแรงงานบางคนจะสร้างนักกีฬาบางคนจะสร้างทั้งหมดเว้นอย่างเดียวไม่สร้าง คือการปกครองของพี่น้องประชาชนที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงหรือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขเพราะมีแต่การปกครองที่ถูกต้องเท่านั้นจึงจะแก้ไขปัญหาที่ท่านเขียนกันมาบนป้ายทั้งหมดเป็นหมื่นๆแสนๆป้ายได้ องค์กรหรือสถาบันหลัก ที่จะเป็นตัวแก้ไขปัญหาหรือทำพานำพาชาติไปสู่จุดนั้น หรือแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้อง จะมีอยู่3องค์กรหลักๆหรือ3สถาบันหลักๆ 1สถาบันสูงสุด สถาบันที่2ที่มีความรับผิดชอบต่อแผ่นดินนี้ ทำไมมีความเพราะมีอำนาจ แล้วทำไมรับผิดชอบเพราะทำมาแล้ว หลายครั้ง นั่นก็คือสถาบันทหาร แต่ผมคิดว่า น้องนุ่งลูกหลานของผมมันคงไม่มาทำอีกแล้ว เพราะรู้ตัวว่าทำทีไรมันก็ไม่ได้สักทีนึง ไอ้ความเป็นจริงผมเนี่ยปราบรัฐประหารด้วยตัวผมเองมา2 ครั้ง ในสมัยพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นแค่นายพลตรี ผมปราบรัฐประหารมาด้วยตัวเอง2 ครั้งเพราะฉะนั้นตัวเองถึง ไม่อยากที่จะทำรัฐประหารและต่อต้านการทำรัฐประหารมาตลอดชีวิต จนมาถึงวันนี้ชักเสียดายรู้อย่างนี้ทำเองซะก็ดี ต่อไปนี้ องค์กรนี้คงจะ ยังไม่ กล้าที่จะเข้ามา รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาด้วยการเข้ายึดอำนาจด้วยการทำรัฐประหารอีกนานพอสมควรนี้ ก็เหลือองค์กรที่สาม ที่จะต้องมีความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง นั่นก็คือรัฐบาลปัจจุบัน รัฐบาลปัจจุบันนี้ ก็คือรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งบอกแล้วบอกว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดี เราไม่ต้องการผมไม่ต้องการหรือพวกเราเองผมไม่อยากที่จะเห็นพวกเราได้ไปตำหนิติเตียนใครพวกเราไม่สมควรจะใช้เวลาในชีวิตที่เหลืออยู่เที่ยวไปติเตียนเพื่อน นักการเมืองด้วยกันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เรา บอกเขาให้แก้ไข แล้วเขาไม่แก้ไขก็ช่างเขาเป็นเรื่องธรรมดา
ท่านผู้ชมคะพลเอกชวลิตนะคะก็ได้มีการแถลงตอนหนึ่งนะคะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงนั้นไม่มีความต้องการในการล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าเป็นเพราะสภาพแวดล้อมและก็ความฮึกเหิมนะคะก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาบ่อยครั้งก็ถือว่าเป็นคำตอบที่น่าสนใจนะคะว่าพลเอกชวลิตกำลังพูดถึงขบวนการล้มเจ้าที่เข้าไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนปช.เพื่อปลูกฝังแนวความคิดในการล้มเจ้าให้กับมวลชนใช่หรือไม่นะคะและจากประโยคที่พลเอกชวลิตนั้นได้บอกว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นในกลุ่มนปช.หลายครั้งถ้าหากว่านะคะเรานำไปเทียบเคียงกันกับการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.ที่ไปให้สัมภาษณ์เอาไว้กับทางทีวีไทยนะคะเมื่อช่วงหลายเดือนก่อนนั้นก็จะพบนะคะในแง่มุมที่น่าสนใจในความหมายของคำว่าความผิดพลาดเช่นเดียวกันโดยนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาตามต่อกันในช่วงหน้าค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก